สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บอยู่กับพวกเราร้าน 320 SP นะครับกันอีกครั้ง วันนี้เราหยิบเจ้าหมวกตัวนี้นะครับ
หมวกในกระแส
ณตอนนี้
สำหรับตอนนี้
นะครับ ชื่อของเขาคือ Scopion Convert
Convert X
X รูปทรงนะครับนี่นะฮะ
ก็ รูปทรงก็จะถอดคางได้เนาะเดี๋ยว
เป็นแนวหมวกแนว street หรือว่าจะเน้นใช้งานในเมืองทั่วไปอะเนาะประมาณนั้น
ใช่ครับสำหรับเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นหมวกครึ่งใบ
ครับผม
ที่สามารถใส่คางให้มันเต็มใบได้แล้วก็จะโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์เนาะพี่ตง
ครับผม
ดีไซน์จะเป็นในเรื่องของแบบ street ขึ้นมาความหมายของคำว่า
ใช่ฮะ
street คือเอาง่ายๆอารมณ์เหมือนขี่แบบ custom หน่อยๆขี่อะไรประมาณนั้นเนาะ
ได้ครับ รูปทรงที่แบบดูแบบ แปลกๆไปจากไม่ใช่ทรงหมวกกันน็อกที่เห็นเราทั่วไปนะครับในบ้านเราตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศสเลยนะครับ
ใช่ อ๋อเป็นแบรนด์ฝรั่งเศสเนาะ Scorpion
ครับผม Scorpion เป็นแบรนด์ฝรั่งเศสนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับจากที่จับดูแล้วน้ำหนักเบามากอยากจะรู้จังเลยว่าวัสดุมันเป็นอะไรนะครับ
ผมลองใส่คางดูหน่อย เป็นทรงประมาณนี้
อ๋อใส่คางแล้ว
สำหรับเจ้าวัสดุ
ครับผม
ของเจ้าตัวนี้ครับมันเป็นไฟเบอร์กลาส
ถึงว่าเบามาก
น้ำหนักค่อนข้างเบาแต่ว่า
น้ำหนักแค่ 1,050 กรัมเอง
1,050 อาจจะยังไม่รวมคาง
ใช่ฮะ
ถ้ารวมคางอาจจะอยู่ประมาณ 1,000 กับอีก
100 อันนี้ก็เบาๆเอง
150 1,100 อะไรประมาณนั้น
เขาบอกว่าตัวนี้ก็วัสดุเป็นไฟเบอร์กลาสนะ
ใช่แต่ว่ามันเป็นวัสดุที่เป็น
ครับผม
Ultra TCT
วัสดุเฉพาะของเขาแหละเนาะ
เฉพาะของเขาเลย
นะครับของ Scorpion
ก็แต่ละค่ายมันก็จะมีวัสดุชื่อเรียกของเขาแปลกๆ
ครับผมตัวนี้มีเข้ามาด้วยกัน2สีอย่างที่เห็นนะครับก็คือ
ดำเงา
กับดำด้านแนว
ดำด้าน
street อะเนาะคือไม่ต้องเน้นสีสันอะไรมากมายและในกล่องนะครับที่เปิดมาเขาจะแถมตัว
ถูกต้องครับ
visor
อ๋อแถมให้อีกชุดหนึ่งใช่ไหม
ตัวแว่นในนะครับนี่นะครับคือ spare มาให้1ชุดนะครับอยู่ในกล่องรู้สึกจะเป็นสีเดียวกันแหละ
สีเดียวกันเนาะ
Light Smoke เนาะ เนี่ยนะครับ
แล้วก็
แถมฟรีมาให้เลย
จากที่อ่านข้อมูลคร่าวๆตัวนี้ครับตัว
ครับผม
visor ของเขาเรียกว่าแว่นแล้วกันตัวแว่นของเขาเนี่ยมันเป็นแว่นที่แบบกันฝ้ามาอยู่แล้ว
ครับผมแว่น เคลือบ anti-fog ในตัว
ถูกต้องคือแล้วที่สำคัญคือเคลือบทั้งสองด้านด้วยนะ
ทั้งด้านใน
แล้วก็ด้านนอกด้วยด้านนอกนี่อารมณ์คงเป็นเหมือนกันฝนน่ะ
ด้านนอกด้วย ใช่
เวลาฝนตกอาจจะแบบว่าไม่ได้เกาะขนาดนั้น
แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่เคลือบด้านนอกกันตรงนี้ก็จะเป็นเคลือบป้องกันรอยขีดข่วนด้วย
ถูกต้อง anti scratch แน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้ภายนอกช่องลมอย่างที่บอกมันเป็นสไตล์แบบ
เนาะ โอ้แจ่มแล้วครับ
street เนาะถ้าใส่คางมาก็ช่องลมใหญ่ๆ
หลังจากที่ปล่อยเข้าไปทางเพจ 320 SP ลูกค้า feedback คำถามเข้ามาเยอะว่าหมวกแนวเนี้ยลมเก็บลมดีไหมตอบได้เลยว่า
ตอบได้เลยว่าไม่
แนว street นะครับรูปทรงอ่ะอย่างที่เราเห็นเราสงสัยกันอยู่แล้วว่ามันจะเก็บลมไหมวะ
เออ มันต้องมีอยู่แล้ว
แต่มันไม่เก็บลม
ต้องบอกว่าตัวหมวกทรง street อย่างเงี้ยถามว่าการเก็บลมเนี่ยมันอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าหมวกเต็มใบหรอก
ครับผม เต็มใบใช่ครับ
แต่สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันคือความสะดวกสบาย
หายใจสะดวกใส่สบายรูปทรงเท่
ถูก ดีไซน์
ไม่เชื่อลองขับรถเล็กแล้วก็ใส่หมวกอันนี้ไปติดไฟแดงดูดิ
ผมมามองอ่ะ
อ้าวจริง
มีมองทั้งถนนเพราะว่ากันเลยใส่หมวกทรงเนี้ย
ใช่
บางคนมาเม้นเลยพี่ Star Wars
หรือว่าจะเป็นฮาโลอะไรพวกนี้นะ
จริงๆผมจะบอกว่าผมอ่ะเอาหมวกใบนี้ไปถ่ายรูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู
ครับผม
เหมือนมาก
อ๋อกระดาษอันนี้ใช่ไหม
เหมือนใช่คือแบบคือต้องบอกว่ามันเป็นหมวกที่ถ่ายรูปสวยอ่ะ
ล้ำมากเนาะหมวกมันล้ำไปมากเลยรูปทรงอ่ะ
ใช่ครับภายนอกช่องลมก็ไม่มีอะไรมาก
ด้านบนอ่ะด้านบนอ่ะสอง
ช่องลมแค่นั้นแหละ
ด้านบนอ่ะสองจุดส่วนวิธี การถอดคางถามว่ายากไหมมาเดี๋ยวลองดูกันเลยแค่กดตรงนี้2คลิกครับ
ยังไง อ๋อมันจะมีสองฝั่งเดี๋ยวตรวจฝั่งนู้นพี่ตรงกดฝั่งนู้นไว้
สองฝั่ง ใช่ครับ ครับผมอ่ะดึงเลยปึ๊บคลิก
ปึ๊บ นี่ ก็จะง่ายหน่อย
ก็ง่ายเนาะตอนเสียบเข้าก็ไม่ต้องกดอะไรเลยครับแค่เข้าให้ตรงสังเกตตรงช่องมันก็พอกึ๊บนะให้ดังกึ๊บสองข้างนะครับและในกล่องก็แถมตัวนี้มาด้วย
ปึ๊บเข้าไป แผ่นปิดใต้คาง
<laughs> การลมหวนด้วย
ลองก่อน
อ๋อลอง fitting กันเลยเนาะ
ตัวนี้มีว้าวบลูทูธด้วยนะพี่ตง
อ๋อตัวนี้ทำสำหรับช่องติดตั้งบลูทูธมาด้วยนะครับวางลำโพงด้านในเดี๋ยวเราจะลองสวมกันดูนะครับ
ใช่ครับ โอ้โห ที่ผมอยู่ใส่อยู่เป็นไซส์ L
เหรอฮะ
ปกติผมใส่ไซส์ L อยู่แล้วเป็นปกติ
อึ๊บอ่ะ
ใส่แว่นได้ไหมวะ
โอ้
<laughs> อ๋อถ้าพี่โต่งถ้าใส่อย่างนี้แล้วอ่ะจะใส่แว่นค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า
ติดตรงนี้ใช่
ติดตรงนี้ถอดคางออก
ถอดค้างออกใส่แว่นสบายเลยนะครับก็เป็นหมวกครึ่งใบทั่วไปใส่ในเมืองอ่ะเน้นการใช้งานที่มันสะดวก
สบาย ทรงมันหล่อ
สบายนี่ไง
เน้นทรงหล่อก็พอแล้ว
เอ้ยใครปิดไฟวะ ไม่ใช่
เน้นทรงหล่อก็พอแล้ว
แว่นที่ให้มาคือกันแดดได้ดีเลยไม่หลอกตาด้วยนะครับแว่นดำที่ให้มา
ใช่
light smoke
ค่อนข้างโอเคอยู่นะ
นวมข้างในถามว่าเป็นไง fitting ใส่สบายนะหนึบหนึบดี
แน่นดี
แน่นดีครับแน่นดีแต่ช่วงหูเนี่ยจะเว้าสำหรับ
แน่นดีแน่นดี ใช่
คนหูกลางผมว่าไม่มีปัญหาแล้วก็
แต่ว่าช่วงบริเวณหูเนี่ยผมว่าโอเคเลยอะทำได้ดี
ช่วงนี้รู้สึกได้เลยครับว่าสบาย
ใช่บริเวณหูทำได้ดีมาก
อุ้ยเท่นะใส่ <laughs> แล้วเป็น
เหมือนนะเหมือนดาร์ธเวเดอร์
ใช่ครับ สวย
<laughs> ไง
ผมว่าคุ้ม
ราคาเท่าไหร่
ราคานะครับผมว่าคุ้มมาก 9,900 บาทกับหมวกแบรนด์นอกแบรนด์ฝรั่งเศส Scorpion เนี่ยฮะราคาไม่ถึงหมื่น
เท่าไหร่นะ 9,900 ไม่ถึงหมื่นกำมา10,000ทอนให้100
ใช่ ใช่ฮะ
โอ้โห โอเคเลยแล้วก็สายรัดคางเป็นคลิปล็อกด้วย
น้ำหนักเบา
สบาย
ใช้งานได้สบาย น้ำหนักเบาด้วย
ใช่ เป็นไง ใส่แล้ว
สบายดีครับ นี่ขนาดไซส์เล็กกว่าไซส์ปกติผมนะเนี่ยไซส์ S แต่ว่าก็รู้สึกได้แหละครับว่าตรงช่องหูไม่บีบเลย
ใช่
ไม่บีบเลย ก็ฝากไว้นะครับ
อ่ะ
หมวกแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะตอนนี้นะครับ Scopion Converse X
Convert X ราคา 9,900 มีตั้งแต่ไซส์
9,900 บาทนะครับ
S จนถึง
S
XL มี 2X ไหม
มีครับ 2XL
มี 2X ด้วยใช่ไหม
มี 2XL
มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 2XL
2XL
ราคา 9,900 บาทใครที่สนใจถูกใจกับหมวกแบรนด์แบบนี้
ครับผม ชอบ
ราคาแบบนี้ สไตล์แบบนี้ก็เข้ามาลองได้ที่ร้าน 320 SP
ครับผม 320 SP ทั้ง 2 สาขา
ถูกต้องครับมีให้ลองไซส์
ครับผม
มีให้ลองสีกัน
ครับผม
ทุกไซส์ทุกสีมีครบเนาะ
จัดไปในส่วนของเรื่องอะไหล่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
โอเค
เพราะว่าทางร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้ว
แล้วก็ได้ข่าวผู้นำเข้านี่สต็อกอะไหล่กันเพียบอยู่แล้ว
ได้ครับ
แน่นอน โอเคสำหรับวันนี้เราต้องลากันไปก่อน
ครับผม
ครั้งหน้าเราจะเอาหมวกตัวไหนมาให้ดูเราเจอกันครั้งหน้าครับผม
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ